ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่กำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้ อาจจะมีความสงสัยว่าจมูกของเราเนี่ยรับกลิ่นได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยผมได้ไปเอางานวิจัยจาก The University of Queensland ซึ่งเขาได้เปิดให้เด็กเนี่ยได้ถามนักวิชาการและนักวิชาการก็จะตอบ มีเด็กคนหนึ่งครับ ได้ถามนักวิชาการว่าทำไมเราถึงได้รับกลิ่นจากการดมสิ่งต่างๆ แบบนี้ นักวิชาการได้ตอบแบบนี้ครับผม โดยเริ่มต้นเลยในอากาศเนี่ยมีโมเลกุลต่างๆ อยู่ในอากาศมากมาย หากคุณนึกภาพไม่ออกว่าโมเลกุลเนี่ยมันเล็กขนาดไหน คุณลองนำเส้นผมของตัวเองมาแล้วลองดูครับ เส้นผมเนี่ยเรายังมองเห็น แต่ว่าโมเลกุลเนี่ยมีความเล็กกว่านี้100เท่า1,000เท่าครับผม โดยเมื่อคุณรู้แล้วว่าโมเลกุลเล็กขนาดไหน เมื่อเราสูดโมเลกุลเข้าไปเนี่ย มันจะไปอยู่ที่หลังคาจมูก ซึ่งจะอยู่หลังลูกตาแถวๆนี้ครับผม แล้วเมื่อมันไปอยู่ที่หลังคาจมูกแล้ว มันจะส่งกลิ่นไปที่เซลล์รับกลิ่น โดยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 สี สีเขียว สีน้ำเงิน และสีแดง แล้วก็จะส่งกระแสไฟฟ้าไปที่เซลล์ประสาท และส่งไปที่สมองอีกที ซึ่งไอเซลล์ประสาทเนี่ย โดยมันจะเป็นสีเหลืองครับผม ติดกับเซลล์รับกลิ่นหลังคาตรงหลังคาจมูกครับผม